ในช่วงที่แล้วนะคะเราก็ได้มีการซักถามกันไปในเรื่องของภาระภาษีของเงินส่วนแบ่งกำไรของหุ้นส่วนสมาชิกนะคะว่าจะต้องเอาไปเสียภาษีอย่างไรเป็นเงินได้ประเภทไหนหักค่าใช้จ่ายได้อย่างไรนะคะสำหรับประเด็นถัดไปซึ่งเป็นประเด็นที่จะกระทบของตัวของห้างหุ้นส่วนก็คือในเรื่องของการต้องกรอกรายงานบัญชีรับจ่ายและการต้องมีหน้าที่ต้องยื่นรายงานบัญชีรับจ่ายตัวนี้นะคะก็เลยอยากจะให้คุณมงคลช่วยโชว์ให้ดูว่าไอ้หน้าตาของรายงานบัญชีรับจ่ายนี้เนี่ยมันจะมีหน้าตายังไงเพื่อให้ทางผู้เสียภาษีได้ได้รู้จักเอาไว้อะค่ะ
ครับ เนื่องจากว่าในการเสียภาษีของห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคลนะตั้งแต่หนึ่งมกราคมปีห้าแปดจะมีการยกเลิกกะส่วนแบ่งกำไรนะครับถ้ามีการแบ่งส่วนแบ่งกำไรแล้วก็ต้องเอามาเสียภาษีอธิบดีกรมสรรพากรก็มีการเขียนประกาศอธิบดีกรมสรรพากรขึ้นมาหนึ่งฉบับนะครับนั่นก็คือประกาศอธิบดีกรมสรรพากรเกี่ยวกับภาษีเงินได้ฉบับที่สองสี่เก้านะครับกำหนดให้หน่วยภาษีซึ่งเป็นห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคลเนี่ยมีหน้าที่ต้องแนบบัญชีรับจ่ายพร้อมกับการยื่นแบบภงดเก้าสิบประจำปี นะครับไอการยื่นแบบภงดเก้าสิบเนี่ยปกติเราจะไม่ได้แนบรายการใดๆนะครับอธิบดีกรมสรรพากรสั่งเฉพาะหน่วยภาษีที่เป็นห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคลนะครับซึ่งก็ปรากฏในรูปแบบเนี่ยตามแบบที่แนบท้ายอยู่ในประกาศอธิบดีเกี่ยวกับเงินได้ฉบับที่สองสี่เก้านะครับซึ่งโดยสรุปแล้วจะเห็นภาพว่าใน บัญชีรับจ่ายเนี่ยจะประกอบด้วยรายละเอียดที่จะต้องกรอกลงไปอยู่ห้าส่วนด้วยกัน นะครับนั่นก็คือส่วนที่หนึ่งก็คือในเรื่องของยอดคงเหลือยกมาตั้งแต่ปีก่อน นะครับส่วนที่สองก็คือยอดรวมรายรับระหว่างปี นะส่วนที่สามก็คือยอดรวมรายจ่ายระหว่างปี นะครับส่วนที่สี่ก็คือส่วนแบ่งกำไรที่มีการแบ่งให้ผู้เป็นหุ้นส่วนและส่วนสุดท้ายส่วนที่ห้าก็คือยอดเงินคงเหลือที่จะยกไปในปีถัดไปนะครับซึ่งรายการต่างๆเนี่ย ผู้เป็น ห้างส่วนสามัญหรือคณะบุคคลมีหน้าที่ต้องจัดทำรายการณสิ้นปีภาษี ก็คือณรายการณวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมของทุกๆปี นะครับ แบบรายงานรับจ่ายนี้อธิบดีกรมสรรพากรบังคับไว้ว่าใช้บังคับสำหรับการยื่นแบบรายการที่ต้องยื่นตั้งแต่หนึ่งมกราคมปีห้าแปดต้นไปนั่นก็หมายความว่าสำหรับปีภาษีสองห้าห้าเจ็ด ซึ่งเรากำลังคำนวณภาษีกันอยู่นะเรามีหน้าที่ต้องยื่นแบบภายในวันที่หนึ่งมกราคมถึงวันที่สามสิบเอ็ด มีนาของปีห้าแปดหน่วยภาษีที่เป็นห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคลมีหน้าที่ต้องแนบบัญชีรับจ่ายนี้ทันที นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราเห็นภาพกัน
ค่ะทางทุกท่านนะคะผู้ชมทุกท่านนะคะคงจะเห็นตัวอย่างคงน่าจะขึ้นที่หน้าจอนะคะตัวอย่างรายงานบัญชีรับจ่ายของห้างหุ้นส่วนสามัญและคณะบุคคลกันแล้ว อยากจะขอสอบถามคุณมงคลว่าสำหรับปีภาษีสองห้าห้าเจ็ด
ครับ
ซึ่งจะในการยื่นแบบแสดงรายการภาษีภรเก้าสิบจะต้องมีการแยกแนบรายงานบัญชีรับจ่ายอันนี้เนี่ยเฉพาะของปีภาษีสองห้าห้าเจ็ดที่จะต้องแนบรายงานฉบับนี้แล้วก็นำส่งพร้อมกับการยื่นแบบแสดงรายการภายในมีนาคมสองห้าห้าแปดเนี่ย ห้างหุ้นส่วนหรือคณะบุคคลจะต้องกรอกรายงานนี้
ครับ
บรรทัดไหนบ้างคะสำหรับเฉพาะที่จะยื่นภายในมีนาคม
ครับ
สองห้าห้าแปดเนี่ยค่ะ
ครับ ในเรื่องของการกรอกรายละเอียดลงในรายงานบัญชีรับจ่ายนะจะมีรายละเอียดของการกรอกค่อนข้างเยอะซึ่งประเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับแต่ในส่วนว่าปีภาษีสองห้าห้าเจ็ดซึ่งจะยื่นแบบภายในมีนาสองห้าห้าแปดเนี่ยเนื่องจากผู้เสียภาษีก็คือห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคลหลายๆที่เนี่ยยังไม่เคยจัดทำบัญชีใดๆในเกี่ยวกับรายรับรายจ่ายของตัวเองก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการกรอกตัวเลขลงไปในบัญชีรับจ่ายนะครับในเรื่องนี้เนี่ยอธิบดีกรมสรรพากรได้กำหนดไปทางปฏิบัติไว้ครับว่าสำหรับปีภาษีสองห้าห้าเจ็ดซึ่งจะยื่นแบบภายในเดือนมีนาสองห้าห้าแปดนี้ ให้หน่วยภาษีที่เป็นห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคลนั้นกรอกรายการเฉพาะข้อห้านะครับข้อห้าก็คือยอดเงินคงเหลือณวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าห้าเจ็ดเพียงช่องเดียวก็พอ นะครับกรอกเพียงแค่ช่องเดียวเพื่อไม่ให้มีผลกระทบถึงผู้เสียภาษีที่ไม่เคยจัดทำตัวรายการรับจ่ายเงินของตัวเองไว้และมีปัญหาอุปสรรคในการกรอกรายการ
อืม
นะครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย สำหรับ การกรอกรายงานบัญชีรับจ่ายที่จะต้องยื่นภายใน สามสิบเอ็ด มีนา สองห้าห้าแปด เนี่ยนะคะ เฉพาะสำหรับปีภาษี สองห้าเจ็ด ที่ต้องยื่นภายในมีนา สองห้าห้าแปด เนี่ย กรมสรรพากรขอแค่บรรทัดเดียวนะคือก็คือยอดเงินคงเหลือยกไปปีภาษีถัดไป
ใช่ครับ
ซึ่งไอ้ยอดเงินคงเหลือยกไปปีภาษีถัดไปเนี่ย ถ้า ห้างหุ้นส่วนนั้นมีการ จัดสรรกำไรมีการแบ่งกำไรกันหมดเลยนะคะ กันตั้งแต่ ภายในปี สองห้าห้าเจ็ด ไปแล้วเนี่ย ไม่เหลือเลยเนี่ย จะมียอดเงินคงเหลือยกไปปีภาษีถัดไปไหมคะ หรือว่าจะกรอกศูนย์ หรือว่ายอดเงินคงเหลือยกไปปีภาษีถัดไปนี่มันคือจะคือตัวอะไรคะ
ครับ คือยอดเงินคงเหลือที่ยกไปในปีถัดไปเนี่ย ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเจตนาจริงๆในการ บังคับให้ครับห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคลซึ่งไม่ใช่นิติบุคคลต้องจัดทำบัญชีรับจ่ายตรงนี้ก็เพื่อมุ่งประสงค์ที่จะให้เห็นถึงจำนวนเม็ดเงินที่เขาเหลือจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ยอดเงินคงเหลือยกไปในปีถัดไปเนี่ยถ้าเกิดว่าห้างหุ้นส่วนสามัญนั้นยังไม่เคยแบ่งกำไรระหว่างกันเลยนะครับ ยอดเงินคงเหลือยกไปนี้มันก็คือกำไรที่ห้างหรือคณะบุคคลได้สะสมไว้และยังไม่ได้แบ่งไป นะครับแต่ถ้าเกิดห้างใดก็ตามหรือคณะบุคคลใดก็ตามได้มีการแบ่งกำไรกันไปก่อนวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมปีห้าเจ็ดไปแล้วนะครับยอดเงินคงเหลือยกไปเนี่ยก็คงแสดงเฉพาะตัวค่าภาษีนะครับซึ่งเป็นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาที่ต้องยื่นภงดเก้าสิบนะครับค่าภาษีที่จะต้องยื่นภายในเดือนมีนาสองห้าห้าแปด นะครับเป็นค่าภาษีของปีห้าเจ็ด
อืม
ที่ต้องยื่นในปีห้าแปด
แล้วถ้า ห้างหุ้นส่วนเนี่ยถูกหักภาษีหน้าที่จ่ายไว้มากเกินไปอะค่ะ
ครับ
แล้วแล้วในแบบภงรเก้าสิบที่ต้องยื่นภายในมีนาห้าแปดเนี่ยมันเป็นแบบขอคืน
ครับผม
อันนี้เนี่ยมันจะกรอกอะไรอะคะ
ก็เท่ากับไม่มีภาษีต้องจ่ายไม่มีค่าใช้จ่ายภาษีที่ค้างจ่ายอยู่
อ่าเพราะงั้นยอดเงินคงเหลือยกไปปีภาษีถัดไปก็จะเป็น
นะครับ
ศูนย์
ศูนย์ครับ
อืม ค่ะ และจะเห็นว่าถัดจากตารางนี้นะคะมันก็จะเป็นบอกว่าถ้ามีรายการยอดเงินคงเหลือยกไปเนี่ยก็ต้องบอกด้วยว่า อยู่ในบัญชีไหนหรือว่าเป็นเงินสด ถ้ามีบัญชีหลายบัญชีเนี่ยเป็นบัญชีส่วนตัวของหุ้นส่วนได้ไหมคะหรือว่าต้องเป็นบัญชีในนามของห้างหุ้นส่วนจำเป็นไหมคะ
หลักการทั่วไปเวลาที่เราประกอบธุรกิจนะครับเราก็อาจจะมีความจำเป็นต้องจัดทำบัญชีเงินฝากธนาคารในรูปของห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคลนะครับอันนั้นคือวิธีปฏิบัตินะครับแต่ในขณะเดียวกันในทางปฏิบัติอาจจะมีคณะบุคคลหรือห้างหุ้นส่วนสามัญหลายคณะที่ไม่ได้มีการเปิดบัญชีในชื่อของห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคลไว้ไอ้เงินสดคงเหลือยกไปของห้างหุ้นส่วนสามัญเนี่ย ถ้าเกิดว่าในข้อเท็จจริงเขามีการใช้บัญชีส่วนตัวของผู้เป็นหุ้นส่วนนะครับเขาผู้ผู้ผู้ที่เป็นห้างส่วนสามัญเนี่ยก็อาจแสดงรายการเงินสดคงเหลืออยู่ในบัญชีของ ผู้เป็นหุ้นส่วนได้ นะครับไอ้ตรงนี้เป็นข้อเท็จจริงที่จะต้องพิสูจน์ต่อเจ้าหน้าที่ถ้าเกิดเจ้าหน้าที่สงสัยครับ
เอ่อพอกรอกแบบนี้เรียบร้อยนี่ต้อง ใครเป็นคนลงนามคะใครก็ได้หรือต้องเป็นผู้อำนวยการหรือ
หลักการคือผู้อำนวยการกับ ผู้จัดการคณะบุคคลครับ นะอันนี้คือคนที่มีหน้าที่ในการลงนามครับ
ค่ะนั่นคือสำหรับการกรอกรายการของปีภาษีสองห้าห้าเจ็ดที่จะต้องมีการยื่นกันภายในมีนาคมสองห้าห้าแปดนะคะแล้วถ้าเกิดว่าห้างของดิฉันเนี่ย ยื่นแบบแสดงรายการภาษีภงรเก้าสิบไปแล้ว
ครับ
ยังไม่ได้แนบรายการนี้เพราะว่าในช่วงต้นยัง ยังสับสนกันอยู่เนี่ย
ครับ
ดิฉันจะมีความผิดอะไรไหมคะ
โดยหลักการแล้วถ้าไม่แนบรายการบัญชีรับจ่ายพร้อมกับการยื่นแบบแสดงรายการนะครับ ถือว่าเป็นการ ฝ่าฝืนคำสั่งอธิบดี ที่ออกตามมาตราสิบเจ็ดนะครับมีโทษปรับตามมาตราสามสิบห้าคือ สองพัน บาท นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราได้ยื่นแบบไปก่อนก่อนหน้านี้อย่างเช่นบางท่านเนี่ยไปยื่นแบบในช่วงต้นเดือนมกราคม โดยที่ยังสำคัญผิดยังไม่รู้ในถึงข้อกฎหมายนะครับในปีแรกเนี่ยก็ขอให้ไปยื่นแบบเพิ่มเติมแล้วก็แนบใบบัญชีรับจ่ายไปพร้อมกับแบบแสดงการที่ยื่นเพิ่มเติมไปนะครับ
ค่ะ พอจะเข้าใจแล้วค่ะว่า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 การกรอกรายงานนี้นะคะที่จะที่ที่เป็นของปีภาษีสองห้าห้าเจ็ดเนี่ยก็คือจะกรอกค่อนข้างง่ายเพราะว่าจะกรอกเฉพาะบรรทัดที่ห้าบรรทัดเดียวนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่า ได้มีการยื่นแบบไปแล้วแล้วก็ยังไม่รู้ว่าต้องมีการแนบรายงานนี้ด้วยก็มาสามารถมายื่นเพิ่มเติมภายหลังได้นะคะเฉพาะปีนี้ แล้วถ้าเป็นปีถัดๆไปล่ะคะไอรายงานฉบับเนี้ยมันคงต้องกรอกครบทุกบรรทัด
ครับ ต้องครบครับ
มันจะต้องกรอกยังไงตัวเลขไหนพอจะมีตัวอย่างอธิบายให้ฟังไหมคะ
ครับ ครับ โอเคครับ ในการกรอกรายงานผมอย่างที่ผมเรียนไว้ครับว่าวัตถุประสงค์ของการให้กรอกตัวเลขในรายงานกับการกรอกแบบแสดงรายการเนี่ยวัตถุประสงค์มันแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเลขเนี่ยที่อยู่ในแบบแสดงรายการกับตัวเลขที่อยู่ในแบบรายงานอาจจะเป็นตัวเลขเดียวกันหรือคนละตัวเลขก็ได้นะครับเบื้องต้นเนี่ยผมจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพนิดหนึ่งก่อนว่าเวลาที่เราจะคำนวณภาษีเราจะเริ่มจากห้างหุ้นส่วนสามัญ และห้างหุ้นส่วนสามัญเอาส่วนแบ่งกำไรมาแบ่งให้กับผู้เป็นหุ้นส่วนนะครับผมยกตัวอย่างนะครับถ้าลองดูตามภาพนะฮะเห็นว่า ถ้ายกตัวอย่างว่าห้างหุ้นส่วนสามัญ ห้างหนึ่งก็คือห้างหุ้นส่วนสามัญซันนนท์นะครับเขามีเงินได้อยู่สองจำนวน นะครับปีภาษีสองห้าแปดเนี่ยเขามีเงินได้อยู่สองจำนวนนั่นก็คือจำนวนแรก มีเงินได้จากการเปิดคลินิกรักษาผู้ป่วยจำนวนหนึ่งล้านบาท นะครับหนึ่งล้านบาทเนี่ยเขามีค่าใช้จ่ายหรือต้นทุนในการประกอบกิจการจริงๆที่จ่ายไปเพียงแค่ สามแสน นะครับและมีเงินได้อีกจำนวนหนึ่งก็คือมีเงินฝากธนาคารอยู่สิบล้านบาท เขาได้ดอกเบี้ยจากการเอาเงินสิบล้านบาทเนี่ยไปฝากธนาคารไว้จำนวน หนึ่งแสน บาท แล้วก็ถูกธนาคารเนี่ยหักภาษีไว้ณที่จ่ายในอัตรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือหักไว้ เจ็ดพันห้าร้อย บาท นะครับสรุปก็คือมีรายได้สองตัวนะครับตัวแรกก็คือเปิดคลินิกได้หนึ่งล้านนะครับแล้วก็มีดอกเบี้ยเงินฝากอีก หนึ่งแสน นะครับในการยื่นแบบแสดงการของห้างส่วนสามัญ ห้างนี้ นะฮะเขาก็เอารายได้ในส่วนที่เป็นการเปิดคลินิกรักษาผู้ป่วยมายื่นแบบเสียภาษี ส่วนดอกเบี้ยเงินฝากที่เขาได้รับมา หนึ่งแสน บาทนั้นเขาใช้สิทธิ์เลือกที่จะไม่เอามารวมกับเงินได้อื่นเพื่อเสียภาษี นะครับแน่นอนครับเป็นเรื่องปกติที่เขาทำเพราะว่าถ้าเกิดเขาเลือกเอา หนึ่งแสน ซึ่งเป็นดอกเบี้ยนั้นมารวมกับการเปิดคลินิกหนึ่งล้านก็จะมีผลทำให้เขาต้องเสียภาษีเพิ่ม กฎหมายอนุญาตให้ผู้มีเงินได้ประเภทดอกเบี้ยเนี่ยถ้าถูกหักภาษีไปแล้วนะครับมีสิทธิ์เลือกที่จะไม่เอามาเสียภาษีได้ ห้างนี้ก็ทำแบบนั้น เขาเอารายได้หนึ่งล้านมากรอกในแบบแสดงรายการนะครับในการหักค่าใช้จ่ายเนื่องจากการเปิดคลินิกรักษาผู้ป่วยเนี่ยประเภทของเงินได้ตามกรมสรรพากรก็คือเงินได้ตามมาตรา สี่สิบวงเล็บหก นะครับเงินได้ประเภทของการประกอบโรคศิลป์ตามมาตรา สี่สิบวงเล็บหกนี้กฎหมายอนุญาตให้ผู้มีเงินได้เนี่ยสามารถเลือกหักค่าใช้จ่ายเป็นการเหมานะซึ่งถ้าหักเลือกหักค่าใช้จ่ายเป็นการเหมาก็อนุญาตให้หักได้ถึงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดเขาประสงค์ที่จะหักค่าใช้จ่ายตามความจำเป็นและสมควร ก็คือหักค่าใช้จ่ายจริงตามค่าใช้จ่ายจริงที่มันเกิดขึ้นเขาก็มีสิทธิ์ทำได้ นะครับในข้อเท็จจริงเขามีรายจ่ายจริงๆเพียงแค่ สามแสน นะครับเขาเลือกที่จะขอหักค่าใช้จ่ายเป็นการเหมา เขาก็สามารถทำได้ซึ่งพอเขาหักค่าใช้จ่ายเป็นการเหมาปุ๊บ รายได้หนึ่งล้านเขาหักค่าใช้จ่าย หกแสน คงเหลือเงินได้หลังหักค่าใช้จ่าย สี่แสน นะครับในการคำนวณภาษีห้างหุ้นส่วนสามัญก็มีสิทธิ์ที่จะหักลดหย่อน ผู้เป็นหุ้นส่วนได้นะครับกรณีนี้เขาขอหักไปอีก หกหมื่น บาทนะครับคงเหลือเงินได้จำนวน สามแสนสี่หมื่น นะเหลือเงินได้ สามแสนสี่หมื่น เนี่ยเงินได้สามเงินได้ สามแสนสี่หมื่น ตรงนี้เราเรียกว่าเงินได้สุทธิ เงินได้สุทธินี้เวลาที่จะเอาไปเสียภาษีปัจจุบันนี้ในปีภาษี สองห้าห้าแปด นะครับ ได้มีการปรับลดอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับจากเดิมเนี่ยสูงสุด อัตรา สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลดเหลือเพียงแค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในการเสียภาษีเงินได้สำหรับเงินได้สุทธิ สามแสนสี่หมื่น นี้ ห้างหุ้นส่วนสามัญนี้เขาก็แบ่งเงินได้ออกเป็นสอง สองส่วนนะครับส่วนแรกคือ สามแสน แรกซึ่งเสียภาษีในอัตรา ห้าเปอร์เซ็นต์ อีกส่วนนึงคือ สี่หมื่น ต้องเสียภาษีในอัตรา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามแสน แรก ผู้มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาทุกคนนะครับทุกคนเนี่ยจะรับการยกเว้นสำหรับเงินได้สุทธิจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ข้อกฎหมายนี้ใช้มาตั้งแต่ปี ห้าหนึ่ง นะครับยังคงใช้ต่อไปเรื่อยๆนะครับสุทธิแล้ว เงินได้จำนวน สามแสนสี่หมื่น นั้นคำนวณเป็นภาษีห้างนี้มีหน้าที่ต้องชำระภาษีสำหรับปีภาษี ห้าแปด จำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นี่คือรายการที่อยู่ในแบบภงดเก้าสิบ นะครับแต่ถ้าเราเกิดเราดูตัวเลขจริงๆนะถ้าดูเลขจริงในสไลด์ถัดไปก็เห็นภาพว่าตัวเลขจริงๆนะห้างเขามีเงินได้จากการเปิดคลินิกจำนวน หนึ่งล้านบาทนะครับมีค่าใช้จ่ายมีต้นทุนจริงๆเพียงแค่ สามแสน นะครับมีเงินได้ประเภทดอกเบี้ย ดอกเบี้ยได้รับมาอีก หนึ่งแสน บาท และมีค่าใช้จ่ายประเภทที่เป็นภาษีที่ถูกหักไว้หน้าที่จ่ายแล้วเลือกที่จะไม่เอาเงินได้นั้นมารวมกับเงินได้อื่นเพื่อเสียภาษีจำนวน เจ็ดพัน บาทอ่า เจ็ดพันห้าร้อย บาท นะครับในตัวเลขจริงที่เขาเกิดขึ้นเนี่ยเขาจะมีรายได้ทั้งหมดนะครับจำนวน เจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพัน นะ เจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพัน นะฮะแล้วก็ในการคำนวณภาษีตะกี้เราคำนวณภาษีสำหรับปีภาษี ห้าแปดเนี่ยห้างหุ้นส่วนสามัญห้างนี้เขาคำนวณภาษีแล้วมีภาษีต้องจ่ายจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับห้างนี้ก็มีหน้าที่ที่จะต้องหักภาษี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นี้ไว้เป็นภาษีค้างจ่าย สุทธิเขามีเงินเหลือจริงๆที่จะไปแบ่งกันได้ก็คือจำนวน เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อย นะอันนี้คือตัวเลขที่ยกมาให้เห็นภาพว่าวิธีการในการคำนวณภาษีชั้นของห้าง นะครับและตัวเลขจริงเป็นยังไง นะครับในการกรอกตัวเลขต่างๆลงไปในแบบรายงานที่ต้องแนบพร้อมแบบภงดเก้าสิบ นะครับถ้าเราดูในแบบรายงานที่ปรากฏตาม ประกาศที่ดีเกี่ยวกับภาษีเงินได้ฉบับที่ สองสี่เก้า ซึ่งจะมีรายการให้กรอกเนี่ยอยู่ห้าช่อง นะครับรายการที่ให้กรอกอยู่ห้าช่องนี้ช่องที่หนึ่งก็คือเงินคงเหลือยกมาในใน ปีก่อน นะครับอย่างที่ผมเรียนนะครับถ้าปีก่อนไม่มีเหลือยกมาก็ไม่ต้องกรอกนะครับแต่ถ้าปีก่อน มีภาษีค้างจ่ายไว้ก็ต้องกรอกจำนวนภาษีเข้าไป นะครับตามตัวอย่างนี้เนื่องจากว่าตัวอย่างนี้เริ่มต้นคณะบุคคลเราเริ่มปีห้าแปด นะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขยกมาก็เลยไม่มี นะครับส่วนที่สองก็คือยอดรวมรายรับระหว่างปี ยอดรวมรายรับระหว่างปีเนี่ยก็กรอกตัวเลขจริงที่เขาได้รับ นะครับกรอกตัวเลขจริงก็หมายความว่าตัวเลขจริงนั้นจะเอาจะเป็นเงินได้ที่เสียภาษีหรือไม่เสียภาษีก็แล้วก็ได้ นะครับในข้อเท็จจริงตามตัวอย่างนี้ห้างส่วนสามัญซันนนท์มีรายได้ทั้งประเภทที่เอามาเสียภาษีตามแบบภงดเก้าสิบและมีรายได้ประเภทที่เลือกไม่เอามารวมกับเงินได้ตามแบบภงดเก้าสิบ นะครับเขามีเงินได้จากการเปิดคลินิกหนึ่งล้านและมีดอกเบี้ยเงินฝากอีก หนึ่งแสน ซึ่งไม่เอามาเสียภาษี นะครับไม่เอามารวมกับเงินได้อื่นเพื่อเสียภาษีแต่ในการกรอกใบแนบกรอกรายงานตรงนี้นะครับ ห้างมีหน้าที่เอาตัวเลขทั้งหมดที่ได้รับ ตามตัวอย่างนี้ก็คือหนึ่งล้านกับ หนึ่งแสน เอามากรอกเป็นรายได้ นะครับในส่วนของยอดรวมรายจ่ายนะครับยอดรวมรายจ่ายเราเห็นภาพว่าห้างส่วนสามัญซันนนท์เนี่ยเขาเลือกที่จะหักค่าใช้จ่ายตอนคำนวณภาษีโดยการหักค่าใช้จ่ายเป็นการเหมา ถ้าจำตัวเลขได้ตะกี้หักไป หกแสน บาท แต่ข้อเท็จจริง รายจ่ายจริงที่เขาเกิดขึ้นจากการประกอบกิจการเนี่ยเขามีรายจ่ายจากการเปิดคลินิกเพียงแค่ สามแสน นะครับเขาก็มีสิทธิ์ที่เอารายจ่ายเพียงแค่จำนวน สามแสน มากรอกเป็นรายจ่าย นะครับและเอาภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่าย สำหรับดอกเบี้ยเงินฝากที่เขาได้รับและเขาเลือกที่มาเอาดอกเบี้ยนั้นมารวมกับเงินได้อื่นเพื่อเสียภาษี นะครับต้องย้ำนะนี่คือภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายสำหรับเงินที่เขาไม่เอามารวมกับเงินได้อื่นเพื่อเสียภาษี ถือเสมือนเป็น ภาษีสุดท้ายที่เขาต้องเสีย นะครับ สรุปแล้วก็คือเขาก็จะมีค่าใช้จ่ายจำนวน สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ย ส่วนที่เหลือก็คือเงินที่เป็นกำไรของเขา ไอ้เงินที่เป็นกำไรเนี่ย ถ้าเกิดเขาจะแบ่งกันเขาก็สามารถทำได้หรือถ้าเกิดเขาไม่แบ่งเขาก็สามารถยกไปในปีถัดไป ตามตัวอย่างนี้ผมยกตัวอย่างว่าเขาเลือกที่จะแบ่งกันทันที นะครับในการเลือกที่จะแบ่งทันทีเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์เอาส่วนที่เหลือมาแบ่งกัน ถ้าผมสมมติว่าแบ่งกันคนละครึ่งเขาก็เอาเอาสองไปหารแต่ก่อนที่จะไปแบ่งกันนั้นอย่าลืมว่าเขามีภาษีค้างจ่ายอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับเขาจะต้องเอา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นี้มากรอกเป็นตัวเลขยกไปในปีถัดไป นะครับอันนี้คือภาพของการคำนวณภาษี
รายละเอียดเยอะนะคะ
ครับ
รายละเอียดเยอะทีเดียว เอิ่ม เดี๋ยวจะขออนุญาตเคลียร์ทีละบรรทัดได้ไหมคะ
ได้ครับ
ค่ะ เพื่อที่จะทำความเข้าใจของทีละบรรทัดนะคะ เพราะรายละเอียดค่อนข้างมาก
กรมสรรพากรขอแนะนำแอปพลิเคชัน อาร์ ดี Smart Tax ที่ทำให้ท่านผู้เสียภาษีได้รับความสะดวกสบายในการยื่นแบบออนไลน์ และเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร เรื่องภาษีที่น่าสนใจ ใช้งานง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัส สะดวก รวดเร็ว มั่นใจในความปลอดภัย พร้อมเมนูการใช้งานที่หลากหลาย บริการข่าวสรรพากร แจ้งข่าวสารด้านภาษี และเรื่องเด่นจากกรมสรรพากร รวมทั้งกฎหมายภาษีใหม่ ส่งให้ท่านรู้ก่อนใคร ความรู้ภาษี นำเสนอความรู้ภาษีสรรพากรทั่วทิศ ทั่วไทย เช่น วารสารสรรพากร รายงานประจำปีล่าสุด ล้วนอ่านสนุกเข้าใจง่ายในรูปแบบของ e-Magazine ยื่นแบบออนไลน์ บริการยื่นแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภงดเก้าหนึ่งออนไลน์ สามารถจัดเก็บและพิมพ์แบบแสดงรายการภาษี และใบเสร็จรับเงิน สอบถามผลการคืนภาษี พร้อมโปรแกรมช่วยคำนวณ เพื่อบริหารจัดการเรื่องภาษีด้วยตนเองแผนที่สรรพากร ช่วยให้ท่านค้นหาที่ตั้งหน่วยงานสรรพากร และหน่วยรับชำระภาษีได้ทั่วประเทศ แสดงข้อมูลพร้อมพิกัด อยู่ที่ไหน ใกล้หรือไกล ก็สามารถบอกทางไปได้ทันใจ อาร์ ดี Smart Tax Application พร้อมให้ผู้สนใจดาวน์โหลดไว้ใช้งานแล้ววันนี้ บนสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต ทั้งระบบ iOS และ Android ดาวน์โหลดฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายที่ App Store และ Play Store จากนี้ไป อาร์ ดี Smart Tax Application จะช่วยให้ท่านเข้าถึงข้อมูลข่าวสารของกรมสรรพากรได้อย่างทันใจ ไร้ขีดจำกัดทุกที่ทุกเวลาเท่าที่ท่านต้องการ กรมสรรพากร เต็มที่เต็มใจให้ประชาชน